สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ แม่สูตรของเราก็ประมาณนี้ นะครับ งวดที่แล้วก็เดินให้เราที่ 20 นะครับงวดนี้ ก็ได้ตัวเด่นมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับเราก็จะไล่สูตรสไลด์สูตรให้ดูครับ จากชุดเต็มจากชุดแต้ม แล้วก็มาชุด แต้มเด่นนะครับ แต้มเด่นของเรางวดนี้ก็จะมีแต้ม3แต้ม4แต้ม6นะครับ แล้วก็ คลิปที่แล้วก็มาตัด แต้มเด่นแต้มเด่นชน ครบ2ตัวล่างนะครับ ตัดออกมาได้ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ทำการ สรุปให้เลยนะครับ ใกล้วันแล้วนะครับจะสรุป ให้นะครับ สรุป ว่างวดวันที่ 16/6/68 นะครับ จะสรุปให้ว่ามันจะถูกใจท่านไหมนะครับ ที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรที่เราทำมานะครับ ที่จะสรุปให้ก็จะมีนะครับ ก็จะมี 04 จากตรงนี้นะครับ แล้วก็12 จากตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว ตัวนี้ก็น่าจะสวย โอเค ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 3จากตัวนี้นะครับ ตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองไปนะครับ ตัวรองก็จะเป็นนะครับ 79 นะครับ 94 03 นะครับ 2 4 เลขเบิ้ลนะครับ 77 22 แล้วก็ 33 นะครับ ก็ นำไปพิจารณานะครับ นำไปพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะเลขก็ มีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ ที่ทำมานี่ก็ทำตามสูตรนะครับสูตร เดินทางมาแนวนี้นะครับ ก็ทำให้ดูตามนี้นะครับถ้าสูตรเรายังเดินต่อนะครับ <coughs> ถ้าสูตรเรายังเดินต่อนะครับ เพราะงวดที่แล้วสูตรของเรานะครับเดี๋ยวดูงวดที่แล้วนะครับสูตรของเราก็เดินมา ประมาณนี้มาแต่แต้ม0แต้ม2ครบ2ตัวล่างก็เข้า นะครับ มาที่ตัวกลับ0220ก็สรุปให้ประมาณนี้ก็สรุปมาที่ตัวรอง แต่เป็นตัวกลับนะครับ0220นะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ก็คาดว่า จะมาในเลขกลุ่มของเรานี้นะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปว่ามันจะมาตาม สูตรของเราไหมนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ต้นจนจบมานะครับ สไลด์ให้ดูนะครับ ตั้งแต่ต้น จนจบมานะครับ เราก็ทำตามสูตรของเรานะครับ ทุกๆงวดนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปย้อนดูได้เลยนะครับ เราก็ทำมานี่ ส่วนที่ มันยังไม่เข้าตรงๆ เพราะว่าเราก็ ยังขาดอีกหลายสูตรนะครับ เช่นสูตรปักหลักอะไรนะก็เราก็ยังไม่มียังไม่ได้คิดนะครับ ยังไม่มีเวลาที่จะคิดทำให้นะครับ สูตรปักหลักนะครับ ถ้าได้สูตรปักหลักมามันก็จะออกมาตรงๆนะครับ ถ้างวดไหนที่มันเข้านะครับ คลิปนี้ก็สรุปให้ประมาณนี้นะครับ ขอ ให้ ก็อย่าลืม นำ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นๆได้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆได้นะครับ เพราะว่า มันมีหลายช่องนะครับที่ ทำเกี่ยวกับ ตัวเลขนะครับ ก็ คิดว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมก็คงจะรับชมช่องอื่นๆไปด้วยนะครับ ก็หลายช่องก็ ให้นะครับนำไปเปรียบเทียบก่อนนำไปใช้นะครับว่ามันตรงใจท่านหรือเปล่านะครับ ถ้ามันตรงใจก็จัดนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ผ่าน นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ผ่านไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกท่านครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับ ช่องสูตรเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับเฮงๆกันนะครับงวดวันที่16เดือน6ปี68นะครับ นี่เป็นสูตรล่างนะครับสูตรบนก็สรุปไปให้แล้วนะครับก็ เลื่อนดูได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันใหม่หลังหวยออกครับขอบคุณและสวัสดีครับ